ที่ปกป้องเมืองบริเตนเอาไว้จากศัตรูทั้งมนุษย์และสิ่งเหนือมนุษย์มากมายบางทีก็เป็นผู้วิเศษจากตำนานพื้นบ้านบางทีก็มาจากโลกหลังความตายหรือหนักที่สุดเนี่ยอาจไปถึงสัตว์ในตำนานอย่างมังกรก็มีเช่นกันครับ สวัสดีมนุษย์ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอฟคนเดิมเพิ่มเติมคืออมตีนั่นเองครับ ติดพุงอมไม่ได้มุงเง น่ารักได้แหละไอ้ควาย <laughs> อ่ะยังไงก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมเอฟอมตีนเช่นเดิมครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอังคารแบบนี้กับนักสืบ เอฟครับผม <laughs> อ่ะกลับเข้ามาสู่เนื้อหาของเราเนี่ยครับผมสำหรับนักสืบเอฟในสัปดาห์นี้นะฮะต้องขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่ใช้คำว่าเคยเกือบจะเอาไปทำเป็นหลอนสุดสัปดาห์นะครับผมแต่หัวข้อนี้เนี่ยใช้คำว่ามันกว้างมากๆแล้วแบบ ไม่สามารถแบบยืนยันได้จริงๆแล้วหัวข้อนี้เนี่ยเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับซึ่งหัวข้อที่ผมพูดถึงนะตรงนี้มีเรื่องเกี่ยวกับอาวุธในตำนานที่เขาว่ากันว่าเสียบอยู่ในหินด้วยอ่าถ้าพูดมาขนาดนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเดากันได้แล้วล่ะโดยหัวข้อในวันนี้นั่นก็คือ King Arthur กับดาบ Excalibur ครับว้าวผมบอกเลยคุณผู้ชมผมเป็นคนหนึ่งนะที่รู้จัก King Arthur แต่ King Arthur ที่ผมรู้จักตรงเนี้ยผมไม่ได้รู้จักจากประวัติที่แท้จริงของเขาหรือดาบ Excalibur อะไรเงี้ยก็ไม่ได้รู้จักประวัติที่แท้จริงแต่ทั้งดาบ Excalibur ทั้ง King Arthur เนี่ยคือมันมีอยู่ในเกมหลายเกมมากๆถ้าเอาแบบที่ผมชอบที่สุดเนี่ยจะอยู่ในเกม Atlantica เว้ยเออมันจะมี Arthur แบบที่เป็นแบบนักดาบตัวสีดำกับตัวสีขาวอยู่เกมอื่นก็มีเยอะนะนะครับแล้วเขาว่ากันว่า Arthur Pendragon เนี่ยเป็นนักล่ามังกรด้วยนะครับผมโอ้ยไม่ธรรมดาแน่นอนเอาเป็นว่าในวันนี้เพื่อไม่เป็นการรอช้าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับผมวันนี้ผมมีเกมดีๆมาแนะนำกันเป็นเกมสัญชาติไทยที่ใช้คำว่าเล่นง่ายและเล่นกันได้ทุกคนเลยครับผมนั่นก็คือเกม สลาฟนั่นเอง สำหรับเกมสลาฟเกมนี้นะครับผมใช้คำว่าเป็นเกมสัญชาติไทยที่ทำโดยคนไทยเลยก็ว่าได้ตัวเกมเนี่ยเล่นค่อนข้างง่ายเลยไพ่สลาฟเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเล่นกันเป็นอยู่แล้วล่ะก็คือแต้มต่ำแต้มสูงอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มี king queen มีสลาฟนู่นนี่นั่นมากมายซึ่งผมบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายและใช้คำว่าเล่นเพลินๆได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยคุณผู้ชมซึ่งสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมแบบนี้น่ารักน่ารักและใช้คำว่าเพลินๆแบบนี้ก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อโหลดเกมสลาฟมันเล่นได้เลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมดวงดีก็อาจจะเจอผมในเกมได้เหมือนกันนะครับผมนี่ดูชื่อกูด้วย F นะฮะเป็นรูปหน้าแมวเจอก็ทักทายกันได้นะแต่อย่ามากดว่าไอ้ไอ้กากไอ้ไฟไม่เอาไม่เอาต้องแบบสุภาพกันนิดนึงนะคุณผู้ชมอยากเล่นนะ อ่ะโอเคนะครับผมไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้บ้างคลิปใหม่เราด้วยและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูคลิปกันเลยครับ
Oh, hell no!
อ่ะเปิดอา Google ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชมลอง search ไปซิ King Arthur นี่ครับผมเอาเบื้องต้นก่อนเลยละกันเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักว่า King Arthur คือใครเราไปดูที่วิกิพีเดียกันเลยครับเขาบอกว่า King Arthur นะฮะซูมให้ตัวใหญ่ๆเนี่ยบึ๊บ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 อ่าแจ๋วแหววเขาบอกว่ากษัตริย์อาเธอร์หรือ King Arthur นะครับเป็นกษัตริย์อังกฤษผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในตำนานเป็นวีรบุรุษที่อยู่ในยุคกลางซึ่งได้ปกป้องเกาะบริเตนจากการลุกลามของชาวแซกซันในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ห้าจนถึงช่วงต้นคริสตศตวรรษที่หกเลยรายละเอียดส่วนใหญ่ของกษัตริย์อาเธอร์เนี่ยปรากฏอยู่ในเรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านวรรณกรรมที่แต่งขึ้นนักประวัติศาสตร์เนี่ยยังคงถกเถียงกันว่าจริงๆแล้ว king arthur เนี่ยมีตัวตนอยู่จริงๆในหน้าประวัติศาสตร์หรือเปล่าเพราะว่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับ king arthur เนี่ยค่อนข้างที่จะกระจัดกระจายแบบไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของ Annales Cambriae กูอ่านถูกป่าวะ <coughs> แป๊บหนึ่งเมื่อเราอ่านไม่ถูกสิ่งที่เราทำได้ก็คือแปลครับ
Annales Cambriae.
Annales Cambriae โอเคสาม สอง หนึ่ง
Annales Cambriae.
<laughs> ก็กูโง่อังกฤษนะคุณผู้ชมจะว่ากูนะ Annales Cambriae นะครับผมแล้วก็ Historia Brittonum นะครับผมในบันทึกของนักบุญกิลดัสนอกจากนี้นะครับผมชื่อของอาเธอร์เนี่ยยังปรากฏอยู่ในบทกวีเก่าแก่หลายแห่งเช่นในกวีไวก็อดโดดินอีกเป็นต้นครับทั้งนี้นะเขาบอกว่ากษัตริย์คิงอาเธอร์ในตำนานนี้นะครับได้พัฒนาขึ้นจนกลายเป็นบุคคลที่น่าสนใจระดับโลกหรือว่าระดับนานาชาติเลยด้วยผลงานอันเปี่ยมล้นจินตนาการและความเหนือจริงจากเจฟฟรีย์แห่งมอนมัธในคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ในเรื่อง Historia Regum Britannium หรือกษัตริย์แห่งบริเตนนะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีนิทานและกวีนิพนธ์ของเวลและไบรตันหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกษัตริย์อาเธอร์เนี่ยบ่งบอกถึงประวัติไว้อยู่และงานเหล่านี้เนี่ยมีอายุเก่าแก่มากๆเลยคิงอาเธอร์นะครับเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่หรือว่าเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกป้องเมืองบริเตนเอาไว้จากศัตรูทั้งมนุษย์และสิ่งเหนือมนุษย์มากมายบางทีก็เป็นผู้วิเศษจากตำนานพื้นบ้านบางทีก็มาจากโลกหลังความตายหรือหนักที่สุดเนี่ยอาจไปถึงสัตว์ในตำนานอย่างมังกรก็มีเช่นกันครับตรงนี้ตรงเป๊ะเลยคุณผู้ชมซึ่งผมบอกเลยว่าคิงอาเธอร์คนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าเขามีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์จริงหรือเปล่าแต่ข้อมูลเขามีการบ่งบอกอยู่ว่าคนที่ชื่ออาเธอร์หรือคิงอาเธอร์เนี่ยมีบันทึกไว้แน่นอนครับอ่าเดี๋ยวอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูประวัติที่เรารู้กันเยอะๆดีกว่าว่าคิงอาเธอร์เนี่ยเขาเป็นนักล่ามังกรจริงหรือเปล่าเราลอง search คำว่า King Arthur Dragon Slayer นี่คุณผู้ชมผมบอกเลย King Arthur Dragon Slayer หรือว่านักฆ่ามังกรคนนี้ครับโด่งดังมากๆครับผมแต่กูจะหาอ่านเจอไหมเนี่ยคือจะบอกว่ายังไงดีอ่ะคือมันมีตำนานพื้นบ้านอยู่เรื่องหนึ่งนะเกี่ยวกับ King Arthur เนี่ยที่เขาว่ากันว่าเคยปกป้องกรุงบริเตนจากมังกรอยู่นะครับเขาสามารถฟันหัวมังกรจนขาดได้แล้วก็แบบว่าดาบที่เขาใช้เนี่ยคือดาบ excalibur เว้ยคุณผู้ชมเออซึ่งตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเอาไปทำเป็นหนังอยู่ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวขอลอง search ดูหน่อยนะ King Arthur Dragon Slayer เอาคุณผู้ชม search มาไม่มีว่ะ ผมว่าเคยเห็นคลิปนะเว้ย มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นเกมหรือเป็นแอนิเมชันอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่า King Arthur เขาแบบต่อสู้กับมังกรนะและแบบมีการบอกเล่าเรื่องราวด้วยคุณผู้ชม แต่ว่าตรงนี้ก็คือบอกก่อนว่าเป็นอะไรที่อ่า basic และหลายคนรู้จักกันเกี่ยวกับ King Arthur แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่แบบทุกคนต้องพูดถึงเลยเกี่ยวกับ King Arthur นั่นก็คือดาบในตำนานหรือดาบ Excalibur ฮะรู้สึกว่าจะมีหนังหลายเรื่องนะครับผมอย่างที่ผมเปิดอยู่นะตรงนี้นะฮะเขาก็พูดถึง King Arthur ที่เขาดึงดาบออกจากหินได้ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตกอดูหน่อยนะอ่านี่ไงคุณผู้ชม ดาบในตำนานที่ไม่มีใครสามารถดึงได้ครับตำนานตรงที่ผมเคยไปอ่านมาคร่าวๆนะครับว่าไอ้ดาบตรงนี้คือถ้าใครดึงได้เนี่ยเขาบอกว่าจะได้เป็นเจ้าเมืองจะได้เป็นแบบกษัตริย์นักรบอะไรเงี้ยของเมืองเมืองนั้นอะไรเงี้ยคือเขาบอกว่าแบบมีคนอ่ะดึงออกได้ซึ่งคนนั้นคือ King Arthur นี่ฉากนี้คุณผู้ชม ดาบ excalibur ดาบในตำนานครับ ชืบเอาดึงไม่ออกไอ้กูหน้าแตกเลยไหนกูขอกูอยากเห็นช็อตออก ฟ้าบเอาแล้วคุณผู้ชมนี่ครับฉากในหนังที่เขาอิงมาจากประวัติศาสตร์ของ King Arthur ครับดาบในตำนานนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเรื่องอะไรแต่ผมรู้แค่ว่าอันนี้คือเขาอิงมาจากตำนานนะคุณผู้ชม อือหือ เช็ดเดอร์ ออกมาแล้วฮะ อือหือ หลายหลายคนคงถามแน่นอนอ้าวพี่แล้วดาบในตำนานมันจะมีอยู่จริงไหมอะ search ให้ดูเลยคุณผู้ชมว่ามันเป็นยังไงเขาบอกว่าอันนี้คือภาพจำลองที่คนเขาเห็นครั้งล่าสุดนะถ้าจำไม่ผิดนะมันจะเสียบอยู่ที่หินเนี่ยมันจะเป็นทรงประมาณเนี้ยเออมันจะเป็นทรงประมาณนี้แหละแต่เขาบอกว่าไอ้ดาบเนี้ยมันมันหาไม่เจอแล้วนะเออมันหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์แล้วอะแต่เขาบอกว่าทรงมันก็คือเสียบอยู่กับหินแล้วก็มีคนอะค้นพบดาบอันนี้ด้วยอันนี้เจ็ดร้อยปีนี้ผมเคยไปอ่านของ Fox News มาแล้วอันนี้เขาคาดกันว่าน่าจะเป็นดาบ Excalibur นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์นะเพราะว่าคือมันก็ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ไงคือเขาแค่เจอดาบเก่าอายุกว่าเจ็ดร้อยปีซึ่งมันไปตรงกับระยะเวลาที่ King Arthur เขาอยู่พอดีไงคุณผู้ชมเออแต่ว่าในตำนานเนี่ยก็คือเขาก็จะแบบเสียบไว้กับหินอย่างนี้แล้วแบบเขาบอกว่าเจ้าดาบ Excalibur เนี่ยมีพลังเยอะมากเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าพลังของเจ้าดาบ Excalibur เนี่ยเป็นยังไงนี่นี่นี่คุณผู้ชมเนี่ยเขาจะเป็นทรงประมาณนี้เลยนี่ภาพจะเป็นอย่างนี้เลยอืม ผมมันอย่างชอบเลย King Arthur กับดาบ Excalibur เนี่ย Excalibur เนี่ยครับผมคือดาบในตำนานของ King Arthur หรือกษัตริย์อาเธอร์ที่เล่าขานว่ามีอำนาจพิเศษฮะหรือมีความเกี่ยวข้องกับสิทธิ์อันชอบธรรมในการปกครองแผ่นดินอังกฤษในบางครั้งเนี่ยเรียกดาบ Excalibur ว่าดาบในศิลาหรือ Sword of Stone ซึ่งใช้ในการพิสูจน์สิทธิ์ในการครอบครองแผ่นดินของอาเธอร์ในงานเขียนหลายเวอร์ชันอาจจะแยกดาบทั้งสองนี้เป็นคนละเล่มดาบ Excalibur อันนี้ปรากฏอยู่ในตำนานของ King Arthur มานานแล้วมีหลายเรื่องที่บอกว่าอาเธอร์เนี่ยเป็นเจ้าของดาบ Excalibur อยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นในเรื่องเมอร์ลินของโรแบร์เดอบรองอาเธอร์เนี่ยได้ครองบัลลังก์เนื่องจากสามารถดึงดาบออกจากศิลาได้ ตามท้องเรื่องนั้นกล่าวว่าเจ้าดาบแห่งนี้เนี่ยมันถูกปักมาเป็นเวลานานมากหลายทศวรรษและไม่มีใครเนี่ยเคยดึงออกได้เลยสำหรับคนที่จะดึงออกได้เนี่ยตามตำนานเล่าว่าคนคนนั้นเนี่ยนั่นคือกษัตริย์ที่แท้จริงที่จะปกครองประเทศอังกฤษหรือว่าถ้าเกิดพูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านก็คือใครดึงดาบได้ก็ได้เป็นกษัตริย์ที่แท้จริงของประเทศอังกฤษในณตอนนั้นเลยครับซึ่งตามที่ผมเคยไปอ่านมาในเรื่องของเมอร์ลินของโรแบร์เดอบรองเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วพ่อของอาร์เธอร์เพนทากอนเนี่ยที่มีชื่อว่ายูเทอร์เพนทรากอนเนี่ยก็คือเป็นกษัตริย์องค์กรที่เขาเนี่ยสามารถแบบดึงดาบเนี่ยออกมาได้แต่ทีนี้คือลูกของเขาหายและเขาต้องการสืบบัลลังก์ครับคุณผู้ชมเขาก็เลยแบบต้องหาลูกเขาให้ได้ก็คือประกาศไปทั่วเลยครับว่าใครเนี่ยสามารถดึงดาบออกจากแท่นศิลานี้ได้คนคนนั้นก็จะเป็นกษัตริย์หรือว่าคนคนนั้นก็คืออาร์เธอร์เพนทรากอนนั่นเองครับและสำหรับพลังของดาบ excalibur ตรงนี้นะครับผมเราก็ต้องมาดูกันนะฮะว่ามันเทพแค่ไหนนะฮะหรือว่ามันโหดแค่ไหนขออนุญาตเปิดทางแฟลตฟล็อกนะครับผมอันนี้เขาบอกว่าเป็นในตำนานนะที่บอกว่าดาบ excalibur เนี่ยโหดแล้วก็แบบเทพแค่ไหนนะฮะเขาบอกว่าดาบ excalibur หรือดาบในตำนานตรงนี้เนี่ยมีพลังนุภาพนะครับผมอยู่สามอย่างหลักๆด้วยกันนั่นก็คือสามารถตัดได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งไม้หินดินปูนหรือแม้กระทั่งเหล็กกล้าก็สามารถตัดได้เช่นกันสองปลอกดาบเองก็มีพลังวิเศษครับทำให้ผู้ที่ถือครองเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ใดๆเลยและสามเมื่อฟาดฟันศัตรูจนบาดเจ็บได้บาดแผลของศัตรูจะไม่มีเลือดออกมาจากปากแผลเลยครับคือฟันศัตรูตายแต่แบบไม่มีเลือดก็คือแบบไม่ต้องนองเลือดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ก็ตายโอ้เจ๋งว่าเจ๋งเฮ้ยชอบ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 ดาบ excalibur นะถือว่าค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเหมือนกันนะคุณผู้ชมปัจจุบันก็อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าเจ้า Excalibur Sword ตรงนี้เราไม่มีทางได้เห็นแน่นอนนะครับคือไม่สามารถบอกได้แล้วล่ะว่ามันหายไปไหนหรือมันอยู่ที่ไหนกันแน่จากการค้นหาล่าสุดที่ผมบอกไปนะครับก็เขาเชื่อกันว่าที่เขาขุดค้นกันเจอล่าสุดเนี่ยสำหรับ Excalibur Sword นะครับที่เป็นภาพนี้เขาเชื่อกันว่าน่าจะเป็นของจริงนะอ่านี่ครับนี่ครับมีการเสียบทิ้งไว้ครับเดียว Excalibur ครับที่เสียบไว้ในหินครับผมโอ้นี่ครับของจริงครับแต่อันนี้ก็มีบางคนนะครับก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นดาบของแบบสมัยนู้นที่แบบหล่นลงมาแล้วก็แบบเสียบไว้หรือแบบสู้รบแล้วเสียบไว้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าบริเวณรอบๆเนี่ยเขาก็มีการพบแบบชุดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช่ดาบ Excalibur จริงหรือเปล่าแต่หนึ่งอย่างที่บอกได้แน่ๆก็คือมันมีดาบที่เสียบหินอยู่แล้วก็มีโครงกระดูกอยู่บริเวณนั้นครับตรงนี้เขาก็เลยคาดกันว่านี่น่าจะเป็นดาบของนักรบแล้วก็คาดกันว่าน่าจะเป็นดาบ Excalibur แต่ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าแต่รู้แค่ว่ามันคือหนึ่งในตำนานที่คนทั่วโลกสนใจนั่นเองครับเอาไว้ว่าถ้าเกิดใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าดาบ Excalibur และ King Arthur นะครับสามารถ search หาอ่านได้ใน Google นะครับผมมีให้อ่านเยอะแยะมากมายทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษโอเคและนี่นะครับก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของ King Arthur และก็ดาบ Excalibur ที่ผมรวบรวมมาแล้วก็เจาะลึกให้คุณผู้ชมดูใน วันนี้นั่นเองเอาเป็นว่าแต่ละคนมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคิดว่าเจ้าเรื่องของกษัตริย์ king arthur เนี่ยมีอยู่จริงบนโลกหรือเปล่าและคิดว่าเจ้าดาบ excalibur ที่เสียบหินอยู่เนี่ยมันจะมีจริงอยู่บนโลกหรือไม่และมีพลังวิเศษแบบที่ผมบอกมาหรือเปล่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยละกันนะครับผมและอย่าลืมนะครับตรงนี้ต้องเคารพความเห็นซึ่งกันและกันเนาะมันเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องของตำนานตรงนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกสามารถแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ทุกรูปแบบเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันในวันนี้นะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและเจอกันสัปดาห์มะรืนนะครับผมอยากรู้เรื่องอะไรย้ายผมไปสืบเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้ได้เลยนะครับสัปดาห์หน้ามีรายการใหม่นะจ๊ะ ไม่บอกหรอกคืออะไรรอดูแล้วกันไปละ bye bye spoil spoil ง่วงง่วงง่วงปุ๊บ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 